สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ อี พี นี้เฮาพา เอฟ ซี เข้ามารับชมเบิ่งต้นพันธุ์แล้วก็ เอ่อช่องทางที่เฮาสิติดต่อสั่งจองต้นพันธุ์ครับ เอฟ ซี ครับ ต้นพันธุ์ที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือของพี่เสวียนอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่ ที่เห็นงามๆอยู่นี่คือพี่เสวียนเราได้สั่งจองไว้ สั่งจองไว้แล้วก็คือ เพิ่นสั่งชำไว้เพิ่นบ่เนื่องจากเพิ่นบ่มีเวลาชำเอง ต้นพันธุ์เนี่ยครับ เอฟ ซี สิขยายให้ เอฟ ซี เฮาฟังว่า เอาไปชำเองสวนไผ่อยู่สบายก็มีเทคนิคแนะนำให้ เอฟ ซี ชำแล้วก็สิงามแบบนี้คือกันครับ หรือว่า เอฟ ซี บ่มีเวลาชำก็สามารถสั่งให้สวนไผ่อยู่สบายชำไว้ให้ก็ได้ครับบ่มีปัญหาครับผมเพราะว่าหยังว่าติต้นพันธุ์เฮาคัดพิเศษอยู่แล้วครับ งามแฮงผมสิพา เอฟ ซี เฮาย่างไปเบิ่งที่เห็นอยู่นั่นที่เห็นไปปลายอยู่นี่ท่วมหัวเบิดเลยครับ เอฟ ซี ครับท่วมหัวเบิดเลยเลยเห็นขาวๆอยู่นี่เห็นบ่นี่อันนี้คือเกิดนอขึ้นมาเลย เพิ่นเกิดเกิดนอขึ้นมาจากถุงดำลำเพิ่นก็เลยซ้ำนี่ถ้าสมมติว่าลงดินน่ะใหญ่กว่านี้ช่องทางการติดต่อครับ เอฟ ซี ครับนี่ผมสิขึ้นไว้นี่คือบ้านฟ้าเด้อครับเด้อครับนี่บ้านฟ้าขึ้นอยู่หม่องนี่นี่นี่แหละครับเพิ่นเอิ้นว่าบ้านฟ้าบ้านฟ้าสวนไผ่อยู่สบายซื้อบุญถมเริ่มตระกูลชัยนี่ครับนี่นี่นี่หม่องนี่เอ่อพิมพ์แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็เข้าไปสอบถามคุยรายละเอียดถ้าอยากได้งามๆแบบนี้ถ้าสมมุติเอาไปลงแปลงสวนไผ่อยู่สบายเฮ็ดให้แต่ว่าถ้าบ่ได้เอาไปลงแปลงก็สิส่งให้ เอฟ ซี ไปซ้ำเองเพราะว่าเนื่องจากว่าเงาเพิ่นใหญ่แฮงเงาในถุงดำนี่ใหญ่แฮงเพราะว่าทั้งใต้นี่มีแต่นอเลยถ้าเฮาส่งเป็นส่งไปขนส่งส่งไปรษณีย์เนี่ยมันหนักค่าขนส่งแพงแต่ถ้าสั่งเป็นเอาไปลงเป็นแปลงเนี่ยซ้ำไว้ให้แน่เอามางามๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าถ้าสวยๆงามๆแบบนี้เอาไปลงเอาไปลงแปลงไม่เกินสองอาทิตย์ผมรับประกันเลยว่ามีนอแท้แน่นอนรับประกันจากสวนไผ่หน้าแปนรับประกันจากสวนไผ่โนนงามที่ที่เราที่สวนไผ่อยู่สบายเคยเอาต้นพันธุ์ไปเพิ่นแต่ต้องทักเขามาคุยรายละเอียดเพราะว่าถ้าจะทักเข้าไปปุ๊บมีมีแบบชำถุงไหมจังเสียนะคือบอกไว้ก่อนครับว่าเอ่อ สวนไผ่อยู่สบาย บ่ได้ชำไว้ล่วงหน้าครับ เอฟ ซี ครับ นอกเสียจากว่า เอฟ ซี เข้ามาสั่ง เขามาสั่งแล้วเฮาก็จังสิเฮ็ดไว้งามๆแบบนี้เลย เนี่ยครับเฮ็ดไว้งามๆให้งามๆแบบนี้เลย แล้วก็ ต้อง เอฟ ซี สั่งแล้วต้องใจเย็นๆพร้อมเด้อ ก่อนก่อนที่สิสั่งคือเฮาต้องคุยรายละเอียดกันอยู่แล้วล่ะว่าจำนวนเวลาเท่านั้นเท่านี้เฮามีเฮามีจำนวนเวลาแล้วก็นัดหมายให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจแล้วก็เทคนิคต่างๆที่ ที่เอ่อ เอฟ ซี เฮาสั่งต้นพันธุ์ไป แบบเป็นเงาเสี่ยวไปซ้ำเองก็ได้หนูมีเวลาอยู่ฉันมีเวลาอยู่ผมมีเวลาอยู่ครับ เอฟ ซี สวนไผ่อยู่สบายก็สิได้ ส่งแบบเป็นเงาแต่ว่าเฮาคัดพิเศษไปให้อยู่แล้วเฮาเฮ็ดเต็มที่ ไปให้ เอฟ ซี เฮานี่สิพามาเบิ่งเห็นบ่เป็นนอ อันที่สี่ให้เบิ่งเบิ่งนึงเนี่ย เป็นนอที่เกิดจากถุงดำเด้อบ่แม่นแหนง นี่นะครับเห็นบ่ ไม่ใช่แหนงนะนี่ให้เบิ่ง พูดน่ะสูงขึ้นท่วมหัวแล้ว ท่วมหัวแต่ตั้งแต่แหนงกับท่วมหัวครับ เอฟ ซี นี่ แหนงนี่ก็ท่วมหัวนี่ จับขึ้นมาทุกทุกต้นนี่ท่วมหัวหมดเลย ให้เบิ่งแบบงามๆเลยครับ ถ้าอยากได้ทักมาทักบ้านฟ้ามาแล้วก็คุยรายละเอียด ไว้ท่านเอ่อ เอฟ ซี เฮาสิได้ต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้ง ไปปลูกแบบสบายๆมั่นใจว่า
Briai Rue nineteen Fanthuape setting.
เอฟ ซี เฮาสิได้มั่นใจว่าติดแท้แน่นอน หรือว่าถ้าเอาเป็นเงาไป เอฟ ซี ถ้าบ่ฟ้าวปุ๊บเอาไปนะ อยากแนะนำว่าไม่ต้องใจร้อน เฮ็ดเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาบ่ต้องใจร้อน เอาไปแล้วก็ฟังคำแนะนำจากสวนไผ่อยู่สบายเอาไปเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซะก่อน เอฟ ซี เฮาก็สิได้ ผลผลิตออกมาแบบนี้งามๆคือกันแบบนี้ ถ้าสมมติว่าติดติดแล้วหรือว่าใบกลางออกมาแบบนี้ครับนี่เห็นบ่ นี่เพิ่นเอิ้นว่าใบกลาง ใบกลาง ใบเพิ่นกลางใบเพิ่นตากออกแบบนี้นี่เห็นบ่ ถ้าแบบนี้นะพร้อมที่จะลงหลุมได้เลย เฮาก็เอาไปลงแปลงนี่ใช้เวลาอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเอาไปลงแปลงอีกประมาณสองอาทิตย์ ออกนอแน่นอนครับ เอฟ ซี ครับ จากสูตรสวนไผ่อยู่สบายเลย เราไม่เคยไปฟังคลิปจาก จากของของผู้ใดมา อันนี้เป็นประสบการณ์ของสวนไผ่อยู่สบายเองคือกล้าเว้าแล้วก็การันตีเลยว่าต้นพันธุ์เฮางามแท้แน่นอน นี่ก็คือแปลงต้นพันธุ์ของเฮาครับ แปลงต้นพันธุ์ตอนนี้ที่เฮาเก็บนอเก็บ ผลผลิตช่วงนี้ก็ยังออกนอบ่ออกนอคือเก่าครับแต่ว่าออกเฮาก็เอามา เอามาเฮ็ดต้นพันธุ์แล้วก็นอสดมันถ้ามันมีนอขึ้นมาเนี่ยเฮาก็เก็บมาเผาอยู่คือเก่าปกติ ทุกปีทั่วไปแล้วก็จงต้นพันธุ์ไว้นำ เฮาสิทยอยทยอยจงต้นพันธุ์แล้วก็ทยอยเฮ็ด เอฟ ซี เฮาสั่งแบบ เอ่อจะสั่งแบบ แบบชำก็ได้ครับ แต่ว่าต้องเอาลงลงเป็นแปลงเด้จังสิชำให้ ถ้าชำห้าถุงหกถุงสิบถุงนี่เสียส่งบ่ได้ครับ บอกเลยว่า ส่งยากไม่มีกล่องใส่ เพราะว่ามันใหญ่มันยาว มันใหญ่มันยาว ถ้าส่งมาพอตาติปิก็เอาไปไม่ได้ครับ เพราะว่ามันใส่ถุงดำไปเดี๋ยวก็ตาลิตาหัก เสียหาย เพราะฉะนั้น ถ้าสั่งลงเป็นแปลง สั่งเข้ามาเลย ราคายืนพื้น ราคาเดียวกันหมด ราคาเท่าเก่าบ่มีบวกเพิ่ม ครับ เอฟ ซี แต่บ่ว่าสิเป็นสภาพเอ่อเป็นเงาไป หรือว่าเอ่อสภาพแบบชำถุงแบบนี้ งามคือกันเบิดครับ สภาพเดียวกัน ต้นพันธุ์แบบเดียวกันเบิดเลยขณะนี้ฝนคือเสียงสิรินมาก ว่าสิเคียดคลิปอัปเดตให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งกะเอาพอส่ำนี้ก่อนแล้วเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับมื้อนี้แหมฝนตก ฝนตกไล่พร้อม ก็เลยสิเข้าบ้านพุ่นนอนขาไกลขึ้นหางเฮ็ดเตยเว้ยอยู่พุ่น <laughs> แล้วก็พร้อมออกมา โอ้ยนอนเสยขาไกลขึ้นหางแล้วก็พร้อมที่สิเอาแนวกินเฮาเข้าเพื่อกินพร้อม เอาหน่อไม้สะดิ้งเฮาไปต้ม เอฟ ซี เฮาก็ถามว่าหน่อไม้เฮาเป็นแบบใดนี่เห็นบ่หน่อตันหน่อตันเลยเห็นบ่นี่ ตัดเป็นบ้องออกมาให้เบิ่งนี่แหละลักษณะของหน่อเพิ่นต้มแป๊บเดียว ต้มน้ำเดียว ต้มไฟเดียว งาม แล้วก็หวานแซ่บอร่อย นี่คือต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งครับผม จากสวนไผ่อยู่สบาย มาอยู่ไฮ่อยู่สวนเฮาฝนก็ตกก็เลยได้ย่างของห่มสันเด้เดี๋ยวนี้เนี่ยต้นพันธุ์ที่เฮาจงไว้ เดี๋ยวมีเวลาสิมาอัปเดตแล้วก็เล่าเรื่องราวเรื่องเล่าความเป็นไปเป็นมาของสวนไผ่อยู่สบายเฮ็ดจังไดเฮาจังกลับเฮ็ดจังไดเฮาจังไดมาเป็นสวนไผ่อยู่สบาย จากคำถามของ เอฟ ซี เฮาที่พี่นาสิมาเล่าเรื่องเล่าให้ฟังเด้อครับเด้อมื้อนี้ขอลาไปก่อนเพราะว่าฝนมาแล้ว สวนไผ่อยู่สบาย สวัสดีครับ